สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวัน วันนี้ต้องดูเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแนวทางที่เด่นนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เผื่อไปหวยไทยนะคะ แนวทางนี้นะคะ เป็นเลขกำลังวันของช่องแอดนะคะ ทุกคน เป็นกำลังวันของทางช่องเองเด้อ จะคิดขึ้นมาใหม่ทุกวันเลยนะคะ จะคิดขึ้นมาใหม่ทุกวัน แต่อาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์แอดจะลงแค่รอบเดียวนะคะ รีบค่ะทุกคน <laughs> รดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ เสียบปลั๊กไว้ รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ อัดคลิปอัดแนวทางให้ FC นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ดูเป็นแนวทาง แต่ว่าเลข อู้ ทำไมเลขมาเบิ้ลก็ไม่รู้นะคะ แอดทำได้อย่างนั้น แถมเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ ถือว่าน่ากลัวค่ะ ถือว่าน่ากลัวทุกคน อาจจะไม่ได้เข้าทุกนอย เอ้ย อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ เป็นแนวทางวันหยุด เสาร์อาทิตย์ใช้แนวทางเดียวกันเลยนะคะ เอาลองดูนะคะ เผื่อหมาน เผื่อเฮง เผื่อปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ 12 ล้านแตกนะคะ เจอกันที่สนามบินน้ำนะคะ ขอให้ได้เจอกันนะคะ เมื่อไหร่เนาะเราจะได้เจอกันเนาะที่สนามบินน้ำค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย อยากเห็นเด้ ให้ข้อยเห็นหน้าเจ้าก่อนแอด โอ้ย ถูก แอดถืกกันรางวัลที่ 1 ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เห็นหน้าดอกค่ะ ได้เห็นแน่นอนค่ะ อีกประมาณปี 2 ปีนี่แหละค่ะ ให้แอดงามซะก่อนเด้อ แอดอยากอายแม่ๆ ค่ะ <laughs> หยอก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 ค่ะ โอ้ย บันเทิง บันเทิงไปนี่แหละค่ะ วันๆ นะคะ ทุกคนเนาะ อีสานแหน่ ไทยแหน่ คำ อีสานคำ ไทยคำ ว่าติ โอ้ย อ่ะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ มีเล่นทั้งวันด้วยนะคะ กำลังวันเนาะ แต่อันนี้เอาสีลาวเช้าแล้วก็ดาวปกให้ก่อนนะคะ ดาวปกก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ส่วนมากจะเป็นตัวเด่นนะคะ แอดเจาะไม่เข้าเลยนะคะ เดี๋ยวนี้โดนดาวสอยตลอดนะคะ ลองดูค่ะ ลองเอาตัวเด่นแอดไปประกบกับของ FC นะคะ ลองดูเด้อค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้าทุกวัน อาจจะไม่ได้เข้าทุกครั้ง แล้วอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ทุกคน เราต้องตัวเด่นค่ะ ส่วนมากเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะ โอ้ย เป็นตาไปหวยลาวพัฒนาแท้เนาะ นี่เลขทำมาหากินแอดทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นตาอัดหวยลาวพัฒนาค่ะ เห็นแล้วงามงามงามค่ะ เลขทะเบียนรถทั้งนั้นเลย นี่เลขทำมาหากินแอดทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน อัดค่ะ อัด อุ้ย แอดมักคัก แอดสิไปอัดหวยลาวพัฒนานี่ล่ะค่ะ มักคุโตค่ะ ถามแอดบ่ได้ค่ะ มาดูนะคะ เด่นสีลาวเช้านะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะ 012 นะคะ 04 05 06 14 15 16 24 25 26 ถือว่าเลขต่ำมากเลยนะคะ ตัวประกบก็อยู่กลางๆ เนาะ 025 1469 นะคะ 025 1469 012 016 052 056 นะคะ 412 416 452 456 นะคะ ทุกคน หุ้นดาวปกคืนนี้นะคะแอดเด่น 3 4 5 ตัวเด่นเข้าดีอยู่ค่ะ แต่แอดว่า 35 น่าลุ้นมาก น่ารูดมากนะคะ คืนนี้นะคะ 31 32 33 นะคะ 41 42 43 นะคะ 51 52 53 356 356 9412 นะคะ 356 4912ทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของดาวปกคืนนี้แล้วก็สีลาวเช้านะคะ แอดไม่ได้เก็บสถิติเก่าให้นะคะ สถิติเก่าให้ไม่ได้เก็บให้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า แอดก็ไม่ได้ดูนะคะ ทุกคนวุ่นๆค่ะ วันไหนมีหวยลาวหวยไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแอดก็วุ่นๆทุกวันนั่นแหละค่ะ FC บอกว่าไม่เป็นไรขอแค่ลงแนวทางนะคะ ขอแค่ลงแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ จะมีคนดูน้อยดูมากแอดก็ลงให้นะคะ ทุกคนแต่อาจจะว่าหนูอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงนะคะแอดอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงนะคะ ไม่ได้ลงแบบว่าตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะบางครั้งบางครานะคะ อาจจะขอวันหยุดบ้างนะคะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะผิดพลาดตรงไหนนะคะแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ทุกคนโอ้ยวันนี้ลาวพัฒนาเป็นตะเบิ่นบ่จ้า ออกตัวใดก็สร้างให้ลูกถึกนำเด้อว่ะ ไหว3 บาท4 บาทก็อยากถึกนำหมู่เด้อค่ะแอดบ่เล่นหลายดอกค่ะ แอดปงค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ปงนะคะ ทุกคน เอาแอดอยู่ในช่วงที่จำศีลนะคะ ทุกคน3 บาท4 บาท5 บาทนี่แหละค่ะบ่เกิน10 บาทค่ะ เอาอันนี้เว้าความจริงเด้นี่เขาบ่ได้เล่นหลายเดะ ว้ายแอดก็ไปพอส่ำนี้ค่ะพอได้ป่นได้อ่อมนำหมู่เนาะ ว้ายคนมันมักเนาะบ่มักก็ มันเลิกบ่ได้ก็ลดราคาประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนเพราะแอดมันสายวินนะคะแอดหั้นมัก3ตัวค่ะมันหั้นบ่ถูกจังๆจักเทื่อ แต่ถ้าตัวไหนเจอเลขที่ชอบนะคะ ที่เรามั่นใจเราก็อัดเลยค่ะทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนนั่นแหละค่ะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนลองดูเด้อ นี่นะคะมาดูนะคะแนวทางนะคะ คราวนี้เป็นแนวทางไอ้นี่นะคะ โอ้ยแสบท้องค่ะจากกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่มไม่หมดสักทีนะคะทุกคน อากาศมันร้อนนะคะ สงสารต้นไม้กินไปด้วยรดน้ำต้นไม้ไปด้วยอันนี้ ไอ้ไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็มาทำของกินนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็มาทำแนวทางให้ FC นะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นค่ะเอามาดูนะคะ เด่นเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนะ เล่นทั้งวันนะคะ หวยไอ้นี่นะคะ เล่นทั้งวันเนี่ยค่ะ เป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ ทุกคนเป็นกำลังวันของทางช่องเด้อค่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ เป็นกำลังวันเป็นเลขเด่นนะคะ เป็นเลขเด่น ส่วนมากจะเป็นตัวเด่นนะคะ ที่เข้าดีพอปังกันไหมเนาะนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ปังทุกหวยนะคะ ส่วนมากจะเป็นตัวเด่นนะคะ เป็นแนวรวมเนาะ ลองถามท่านที่ปังดูนะคะ ทุกคน โอ้ย จักเพิ่นเอาไปเล่นแนวใดดอก แอดก็บ่ฮู้คือกันค่ะ อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ปังบ้างไม่ปังบ้างนะคะ แนวทางฟรีเนาะทุกคนเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้ตรงแบบทุกหวยอะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูค่ะ ลองเอาไปเทียบกับท่านที่แม่นๆดู โอ้ย กำลังวันแอดวันนี้ตรงกับกำลังวันหนูไหมเนาะ ว่าซั่นว่าซั่นนะ ลองเบิ่งค่ะ เทียบกันดูนะคะทุกคน แต่ว่าหวยสวยมากเลย จับได้เบิ้ลด้วยนะคะทุกคน มาดูนะคะ 456 นะคะ 456 45 46 47 55 56 57 นะคะ 65 66 67 ค่ะทุกคน 4697 นะคะ 580 นะคะ 4697 580 ค่ะ 456 นะคะ 457 466 นะคะ 467 นะคะ 556 นะคะ 557 566 นะคะ 567 ค่ะทุกคน นี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางของไอ้นี่แหละค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเลขชุดจับได้เบิ้ลทั้งนั้นเลยนะคะ หวยวันเสาร์ วันเสาร์ปกติก็กันเบิ้ลกันหามแล้วนะคะ แต่ว่าจับได้เบิ้ลได้หามด้วย อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปที่จุดวันนี้เนาะ 690 นะคะ ก็แปลงเอาค่ะ ใช้วิชามารแปลงเอานะคะ กลับหัวเอาค่ะ 69 นะคะ ถ้าแปลงมันจะได้ห้าตัวห้าเลขนะคะ ทุกคน ตรงนั้นต้องแปลงอะค่ะ บ่ได้เลขธูปแอดแปลงหมดเด้อค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคน นี่นะคะ จับได้เบิ้ลด้วย โอ้ เลขถือว่ามาแบบนี้เลยนะคะ หวยเป็นตาไปหวยไทยอยู่บ่ค่ะ 456 นะคะ อันตรายเลยนะคะทุกคน 456 นี่ ชนกับเลขดังไหมเนาะ ลองดูเด้อค่ะ ลองดู เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แตกสามตัวตรงเนาะ แตกสามตัว แตกสี่ตัวนะคะ ห้าตัว หกตัวก็แตกโลดค่ะ เอามันรางวัลที่ 1 พุ้นค่ะ แตกไปเลยค่ะ รางวัลที่ 1 ไม่มีใครว่าเลยค่ะ ไปเจอกันอยู่นู่นค่ะ สนามบินน้ำค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปังเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ